สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Sam ET News ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมโนอาได้รับเกียรตินะครับมาอยู่ที่ศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อเขตลาดกระบังครับ ศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อเขตลาดกระบังตรงนี้นะครับเป็นศูนย์พักสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 กันครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบของศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อกันครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อเขตลาดกระบังครับเดี๋ยวเราไปดู แต่ละจุดกันนะครับว่าศูนย์พักคอยก็มีจุดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูที่พักของผู้ที่กักตัวเลยนะครับอันดับแรกเลยนี่ครับคุณผู้ชมจะมีเตียงนอนนะฮะสำหรับผู้ที่กักตัวนะฮะนี่ มีมุ้งสำเร็จรูปนะฮะ มีผ้าห่ม และหมอน นี่เลยสำหรับที่ขาดไม่ได้ พัดลมอเนกประสงค์ ครับ นี่ก็เป็นศูนย์พักคอยสำหรับผู้ที่กักตัวสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 กันครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับโนอาก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดตรงห้องน้ำสำหรับผู้ที่ป่วยติดโควิด -19 กันที่มาใช้บริการในศูนย์ของห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายเดี๋ยวเราไปดูกันครับ